ยังดีใจ เพราะแบบว่า เราจะฉีดอันนี้ก่อน เราเพิ่งตื่นอ่ะทุกคนคือแบบนาฬิกาปลุกมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะเราเปลี่ยนเสียงนาฬิกาปลุกแล้วมัน เฮ้ยมันไม่ชินอ่ะ มันตื่นมาอีกทีเชี่ยเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ย นี่มันน่าจะเห็นตาเราที่เราทาหรือเปล่า ต่อไปต้องสุดท้ายละ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าว โอเคนะคะทุกคนนี่ก็ข้าวเที่ยงของเรา แล้วอันนี้ก็ข้าวเช้าของเราไปกินบนรถกันค่ะ ทุกคนคะนี่เราก็ยืนรอพ่อกับน้อง อันยองตอนนี้นะคะ เราก็ถึงโรงเรียนแล้ว และนี่ก็ เพื่อนเราคนเดิม
เออมัน สบายมันพ่อตื่นแต่เช้า
เรามากินหมูกรอบกัน
ต้องการอีก เขาก็ไม่เอา นี่คือ เอ็ม โอ ยู ที่ครูก็เพิ่งจะมีประสบการณ์ในการ
ยังยัง ตอนนี้เราก็เรียน อะไรนะเมื่อกี้วิชาแนะแนวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเดินไปเรียนวิชา ภาษาไทยกันนะคะ ไป
ถ่ายคลิปอะไรดี ก็คือจะถ่ายคลิปทำอาหาร แล้วก็พูดพูดไป
เราไปทำคุกกี้กันไหม
ทำอาหาร
ทุกคนค่ะชั้นสี่ชั้นสี่ วิว แต่สวย เราจะกำลังจะไปกินข้าวพักเที่ยงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าว นี่คือของฝากจากสิงคโปร์นะคะ จากเพื่อนคนนี้ให้เรามา ค่ะเราก็จะไปเข้าสีแล้วและนี่ก็คือเพื่อนเราใช่ ขอลาออกจากการค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปเข้าสีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องแหละอีสัตว์ วอล์ก
เอาสองอันนี้ค่ะ
กุ้งหนึ่งอ่ะแซลมอนหนึ่งนะครับ
อันนี้ได้ป่ะเอาเอาให้เขาเอา
ใช่ครับผม
แล้วก็เอาไก่
อุ้ยอาหารมาแล้ว
ร้อนเปล่า แสบมือนี่
ไหนดูจอต้มย่อน ว้าว ช้อนน่าจะดีกว่าหน้าคนจริง
หอมมาก
ไม่ได้หนึ่ง ดีแหละ อืมอร่อยไหม ไม่บอกเหนียวปะ อะไรนะ เรื่องแบบติดของว่าง
แล้วยังไงต่อ
เส้นหนึ่งก็ต้องเก็บนะมึง
ไอ้เหี้ย
โคตรแย่เลย
แบบกูไม่ต้อง มีเนี่ยน้ำหกแรงอยู่
ทุกคนคะอันนี้คือเราอยากกินมานานมากเรามาชิมกันนะคะ อืม อร่อยมาก ย่องทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมเราก็กลับมาที่โรงเรียนแล้วนะคะ เรารอเพื่อนเพื่อจะไปเรียนพิเศษ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนยังไม่เสร็จ
ถ่ายรูป
เป็นเดือนหนึ่ง